วันนี้เราพามาเดินเที่ยวตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีสินค้าอะไรหลากหลายและเราจะซื้ออะไรกลับบ้านบ้าง ป่ะ เดินกันไปเรื่อยๆ ดูกันซิว่ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจสำหรับวันนี้บ้าง
รวยมีแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะมามา Då ska titta om det.
สินค้าชิ้นแรกที่เราประเดิมในวันนี้ นั่นก็คือไส้กรอกในตำนานเลยจ้า อันเนี้ยแอดชอบมากเลย มาทีไรก็จะซื้อกลับบ้านไปทุกครั้งเลยนะคะ มีใครเคยได้ลองแบบนี้บ้างไหม ติดใจเหมือนแอดบ้างหรือเปล่า เหมือนกับ เอ่อ ในร้านสะดวกซื้อในอดีต
เลือกเลยครับเลือกเลย ไส้กรอกครับเลือกเลยครับ
เอาเต้าหู้ถุงหนึ่งครับ เท่าไหร่ครับ
เต้าหู้นมสดนมสดทรงเครื่องไหมครับ
เอาอะไรไหมจ้าเนื้อไหมจ้าเสือร้องไห้ก็มีนะสวยๆเลยจ้า
อยากได้น้ำไหมครับน้ำได้นะจ๊ะ
และแล้วก็มาถึงอาหารที่ลูกชายของแอดชอบมากเลย เจอที่ไหนไม่ว่าตลาดนัดไหน เขาจะซื้อเป็นจำนวนที่เยอะมาก มากินแทนอาหารเย็นเลยอะค่ะ ทุกครั้งเลยเป็นอาหารที่เขาชอบมากสุดๆ มีใครชอบกินเหมือนลูกชายแอดบ้างไหมคะ
นี่บอก
อาหารอย่างสุดท้ายที่แอดอยากจะกินมากในวันนี้ก็คือปลาหมึกสดย่างนั่นเอง น้ำจิ้มรสเด็ด เด็ดมาก
ห้าไม้ราดเลยไหมคะ ห้าไม้
เสร็จสิ้นภารกิจในการเดินตลาดนัด เจ็ดร้อย ไร่ของวันนี้แล้วนะคะ ไป กลับบ้านกัน